ทองคำในช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับแม้ว่าจะมีการทำระดับสูงสุดครั้งใหม่ในรอบเดือนนะครับแต่ราคาเนี่ยก็มีแรงขายทำกำไรสลับกลับลงมาในระดับที่ค่อนข้างมากเช่นเดียวกันครับราคาเนี่ยมีลักษณะของการเคลื่อนไหวแล้วก็ทรงตัวแกว่งตัวอยู่ในกรอบนะครับทั้งนี้เนี่ยทองคำได้รับแรงกดดันนะครับจากบอนด์ยิลด์หรืออัตราผลตอบแทนในตัวตลาดพันธบัตรมีสัญญาณของการเร่งขึ้นซึ่งเป็นแนวโน้มของอัตราดอกเบี้ยในตลาดเงินตลาดทุนที่มีการปรับตัวขึ้นครับโดยผู้ว่าการธนาคารกลางญี่ปุ่นหรือ บี โอ เจ คุณอูเอดะนะครับมีการออกมาส่งสัญญาณสะท้อนให้เห็นถึงว่าเศรษฐกิจของสหรัฐมีภาพของอัตราเงินเฟ้อที่เร่งตัวขึ้นและอัตราค่าจ้างที่อยู่ในระดับที่สูงนะครับความกังวลดังกล่าวเนี่ยทำให้ บี โอ เจ อยากจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายนะครับประเด็นดังกล่าวเนี่ยจึงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งครับที่ทำให้บอนด์ยิลด์ในตลาดพันธบัตรโดยเฉพาะพันธบัตรของญี่ปุ่นเนี่ยมีการเร่งตัวขึ้นแล้วก็ไปดันให้บอนด์ยิลด์หรืออัตราผลตอบแทนในตัวตลาดพันธบัตรไม่ว่าจะเป็นยุโรปหรือสหรัฐเร่งตัวขึ้นตามไปด้วยนะครับปัจจัยดังกล่าวเนี่ยจึงเป็นปัจจัยกลับเข้ามากดดันในส่วนของตัวทองคำและทำให้นักลงทุนกังวลครับว่าการประชุมของธนาคารกลางญี่ปุ่นซึ่งจะเกิดขึ้นในวันที่ สิบเก้า ธันวาคมธนาคารกลางญี่ปุ่นอาจจะเดินหน้าขึ้นอัตราดอกเบี้ยจริงซึ่งถ้ามีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยจริงนะครับบอนด์ยิลด์ก็น่าจะเร่งตัวขึ้นต่อแล้วก็น่าจะกลับมากดดันการลงทุนในฝั่งของตัวทองคำสัญญาณดังกล่าวก็เลยทำให้นักลงทุนเนี่ยค่อนข้างระมัดระวังในการไล่ซื้อทองคำครับแต่อย่างไรก็ตามเมื่อราคาทองคำอ่อนตัวหรือมีการย่อตัวลงมานะครับก็ยังคงเห็นในส่วนของแรงเข้าซื้อพยุงราคาทองคำเอาไว้ ทางนี้เนี่ยทองคำยังคงได้รับแรงหนุนจากกระแสการคาดการณ์ที่ว่าธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดจะยังคงมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายการเงินลงในระดับ ยี่สิบห้า เบสิสพอยต์ ในการประชุมประจำวันที่ สิบ ธันวาคมหรือเราจะทราบผลการประชุมกันในวันพุธหน้านะครับตลาดเนี่ยให้โอกาสในการปรับลดดอกเบี้ยในระดับดังกล่าวสูงถึงระดับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สถานการณ์ดังกล่าวเนี่ยจึงเป็นสัญญาณตัวหนึ่งนะครับที่กลับเข้ามาประคับประคองในส่วนของตัวทองคำเอาไว้และกลับเข้ามาหนุนในส่วนของตัวทองคำครับประกอบกับตัวเลขเศรษฐกิจที่มีการรายงานออกมาในช่วงต้นสัปดาห์นะครับยังเป็นสัญญาณตัวหนึ่งที่ทำให้นักลงทุนยังคงเชื่อครับว่าธนาคารกลางสหรัฐหากดูตัวเลขเศรษฐกิจแล้วก็น่าจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงทั้งนี้เนี่ยตัวเลขการจ้างงานภาคเอกชนกลับมาติดลบนะครับและก็ต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการไว้ ในส่วนของตัว พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตและภาคการบริการก็อยู่ในระดับต่ำครับสัญญาณดังกล่าวเนี่ยยังคงเป็นสัญญาณตัวหนึ่งที่สะท้อนให้เห็นถึงเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐมีสัญญาณของการชะลอตัวลงและก็น่าจะเป็นการเปิดทางให้ธนาคารกลางสหรัฐปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลงได้ครับประกอบกับในฝั่งทองคำยังได้รับแรงหนุนนะครับจากความชัดเจนเกี่ยวกับผู้ว่าการเฟดคนใหม่ที่จะมาแทนประธานเฟดคุณโจโรมพาวเวลในเดือนพฤษภาคมของปี สองพันยี่สิบหก นะครับทางนี้เนี่ยคุณเควินแอสเซสนะครับ เป็นตัวเต็งอันดับหนึ่งเลยนะครับณปัจจุบันที่จะก้าวขึ้นมาเป็นประธานเฟดคนถัดไปต่อจากประธานเฟดคุณโจโรมพาวเวลครับทางนี้เนี่ยต้องบอกว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับเตรียมที่จะมีการประกาศรายชื่อประธานเฟดคนใหม่หลังจากช่วงเทศกาลปีใหม่ผ่านพ้นไปแล้วหรือในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบหก นะครับซึ่งคุณเควินแอสเซทเนี่ยถูกกล่าวถึงและก็มีการถามกับตัวประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แต่ทรัมป์เองก็ไม่ได้ปฏิเสธนะครับว่าจะไม่เอาเควินแอสเซทนะครับแต่มีการปฏิเสธเมื่อถูกถามเกี่ยวกับสตีเวนมานูชินรัฐมนตรีคลังว่าเขาเองเนี่ยไม่อยากจะ สละตำแหน่งรัฐมนตรีคลังเพื่อที่จะมาเป็นประธานเฟดนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าดูจากท่าทีของตัวประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับก็ค่อนข้างชัดเจนว่าน่าจะเลือกเควินแอสเซทนะครับประกอบกับในส่วนของการประชุมเพื่อสรรหาตัวประธานเฟดคนใหม่มีการประกาศยกเลิกอย่างชัดเจนนะครับหรือมีการประกาศว่าไม่สรรหาแล้วนะครับประเด็นดังกล่าวเนี่ยทำให้ตลาดมองว่าเควินแอสเซทน่าจะเป็นประธานเฟดคนถัดไปซึ่งถ้ามีการแต่งตั้งคุณเควินแอสเซทที่ปรึกษาทางด้านเศรษฐกิจและก็เป็นคนสนิทของตัวประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์จริงนะครับภาพทิศทางอัตราดอกเบี้ยในปี สองพันยี่สิบหก น่าจะมีการปรับตัวลงเร็วและก็แรงและก็มากกว่าที่ตลาดประเมินเอาไว้ซึ่งปัจจัยดังกล่าวเนี่ยยังคงเป็นปัจจัยบวกในระยะกลางระยะยาวกับตัวทองคำนะครับนอกจากนี้ครับการที่ตลาดมีการมองหรือมีการประเมินนะครับว่าคุณเควินแอสเซทมีความสนิทชิดเชื้อใกล้ชิดกับตัวประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์และถูกแต่งตั้งมาเป็นประธานเฟดนะครับอาจจะทำให้การแทรกแซงการทำงานของธนาคารกลางสหรัฐซึ่งเป็นองค์กรอิสระเนี่ยไม่ได้มีความเป็นกลางต่อนโยบายทางด้านเศรษฐกิจมากนักก็พูดง่ายๆว่าอาจจะไม่ได้ดูตัวเลขเศรษฐกิจแล้วนะครับแต่หันไปดูว่าทรัมป์เนี่ยจะมีท่าทีอย่างไรอยากจะให้ลดหรือไม่ลดดอกเบี้ยนะครับก็จะทำตามตัวประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับภาพความกังวลดังกล่าวเนี่ยจะส่งผลกระทบเชิงลบต่อเสถียรภาพตลาดเงินตลาดทุนรวมทั้งทิศทางของดอลลาร์สหรัฐในอนาคตนะครับเพราะว่าการที่สภาคองเกรสหรือภาคการเมืองเข้ามาแทรกแซงการทำงานขององค์กรอิสระอย่างเช่นธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดได้เนี่ยก็จะทำให้เสถียรภาพทางการเงินหรือเสถียรภาพทางเศรษฐกิจสั่นคลอนนะครับภาพดังกล่าวเนี่ยทำให้หลายคนมีความวิตกกังวลต่อภาพสถานการณ์เงินเฟ้อที่อาจจะเร่งตัวขึ้นอยู่ในระดับสูงมากนะครับแล้วก็ความเสี่ยงทางด้านเศรษฐกิจที่อาจจะผันผวนตามไปด้วย สัญญาณดังกล่าวก็เลยยังคงเป็นสัญญาณตัวหนึ่งที่ยังคงทำให้ทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยเนี่ยได้รับแรงหนุนหรือแรงกระตุ้นนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยต้องบอกว่า ในระยะสั้นเนี่ยตัวทองคำอาจจะยังขยับและปรับตัวขึ้นได้ไม่ไกลนะครับเพราะว่าพอตลาดมีการคาดการณ์ในเชิงลบในลักษณะดังกล่าวนักลงทุนเลยจับตาดูท่าทีบรรดาเจ้าหน้าที่เฟดและประธานเฟดคุณคนปัจจุบันอย่างเช่นคุณโจโรมพาวเวลนะครับว่าจะมีการทำอย่างไรที่จะสามารถควบคุมความเสี่ยงได้เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเหมือนรู้แล้วนะครับว่าเควินแอสเซทกำลังจะมาแต่บรรดาเจ้าหน้าที่เฟดและผู้ว่าการเฟดปัจจุบันเนี่ยเขาจะรับมือต่อสถานการณ์ดังกล่าวอย่างไรนะครับทำให้เนี่ยนักลงทุนมีการจับตาการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐในวันพุธหน้าอย่างใกล้ชิดครับว่าการประชุมในรอบดังกล่าวเนี่ยบรรดาเจ้าหน้าที่เฟดเขาจะมีการออกมาตรการหรือมีการประชุมกันหารือกันเพื่อรับผลกระทบจากการที่ประธานเฟดจะมีการเปลี่ยนตัวและคุณเควินแอสเซทเนี่ยจะมาอย่างไรนะครับดังนั้นเนี่ยภาพของการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ตลาดเฝ้าจับตาอย่างใกล้ชิดรวมทั้งถ้อยแถลงของประธานเฟดคุณโจโรมพาวเวลนะครับก็จะเป็นทรายหรือเป็นสัญญาณตัวหนึ่งต่อการรับมือการแทรกแซงทางการเมืองที่จะเข้ามาแทรกแซงการทำงานของธนาคารกลางสหรัฐในช่วงหลังจากที่เขาผ่านพ้นวาระไปแล้วครับประเด็นดังกล่าวเนี่ยจึงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งนะครับที่ตลาดกังวลว่าหากเจ้าหน้าที่เฟดชุดปัจจุบันหรือเจ้าหน้าที่เฟดสายคุมเข้มนโยบายการเงินถ้าวิตกกังวลในลักษณะดังกล่าวจริงนะครับอาจจะมีการออก report หรือมีการออกรายงานที่มีความคุมเข้มในส่วนของนโยบายการเงินเพื่อเป็นการสกัดไม่ให้คุณเควินแอสเซทเนี่ยมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยได้เร็วแล้วก็แรงมากนักนะครับสัญญาณดังกล่าวจึงเป็นสัญญาณตัวหนึ่งนะครับที่ยังคงกลับเข้ามากดดันต่อทองคำในระยะสั้นก่อนที่จะทราบผลการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐครับอย่างไรก็ตามนะครับภาพความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนยังเป็นหนึ่งปัจจัยที่กลับเข้ามาพยุงตัวทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยเอาไว้นะครับหลังจากการเจรจาระหว่างสหรัฐกับรัสเซียเนี่ยพบว่ารัสเซียเองไม่สามารถบรรลุข้อตกลงกับทางฝั่งสหรัฐได้อย่างเบ็ดเสร็จนะครับแล้วก็มีการประเมินนะครับว่ากลุ่มสหภาพยุโรปเองเนี่ยอาจจะมีการเสนอในส่วนของข้อตกลงหรือเงื่อนไขต่างๆกับทางสหรัฐและเงื่อนไขดังกล่าวเนี่ยทางกลุ่มสหภาพยุโรปเองก็มีการแสดงท่าทีว่าอาจจะไม่ได้ผ่อนปรนหรือยอมกับทางรัสเซียมากนักนะครับประเด็นดังกล่าวเนี่ยเลยทำให้ภาพความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนที่เหมือนจะคลี่คลายนะครับและสหรัฐจะกลับเข้ามาเป็นคนกลางในการยุติการสู้รบระหว่างรัสเซียกับยูเครนเนี่ยอาจจะมีความยืดเยื้อออกไปหรือสถานการณ์การสู้รบอาจจะยืดเยื้อออกไปนะครับประเด็นดังกล่าวเนี่ยถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กลุ่มสหภาพยุโรปกลับมาเป็นเงื่อนไขในการเจรจานะครับและก็ทำให้การยุติสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนเนี่ยมีความยากลำบากเพิ่มมากขึ้น สัญญาณดังกล่าวก็เลยเป็นสัญญาณอีกตัวหนึ่งนะครับที่กลับเข้ามาประคองหรือพยุงในส่วนของตัวทองคำให้ยังคงเคลื่อนไหวหรือทรงตัวอยู่ในระดับสูงหรือพูดง่ายๆว่าก็ยังไม่ได้ถูกแรงขายทำกำไรในระยะสั้นสลับกลับลงมามากนักนะครับอย่างไรก็ตามถ้าเราดูจากกราฟนะครับพบว่าภาพของตัวราคาทองคำในช่วงสั้นในช่วงสัปดาห์นี้เนี่ยเป็นภาพของการแกว่งตัวในกรอบที่เป็นสามเหลี่ยมแคบลงนะครับดังนั้นเนี่ย YLG จึงแนะนำเป็นลักษณะของการทำกำไรระยะสั้นจากการแกว่งตัวหรือการเคลื่อนไหวในกรอบเพื่อไปรอรุ้นผลการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐในสัปดาห์หน้าครับแนวรับที่ YLG ให้ไว้ สี่พันหนึ่งร้อยหกสิบห้า สี่พันหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ถ้าทองคำยังสามารถทรงตัวหรือยืนอยู่เหนือแนวรับระดับดังกล่าวได้นะครับก็มองว่าทองคำเนี่ยยังเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบในทิศทาง sideway up ยังมีลุ้นที่ทองคำจะขยับและก็ปรับตัวขึ้นต่อครับแต่ถ้าหลุด สี่พันหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ลงมาอาจจะเห็นการพักฐานหรือการอ่อนตัวลงของตัวราคาลงไปต่อใกล้ๆกับแนวรับในโซน สี่พัน กับ สี่สิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ซึ่งเป็นกรอบด้านล่างของทิศทาง sideway up ในระยะกลางนะครับดังนั้นถ้านักลงทุนระยะสั้นอาจจะใช้ สี่หนึ่งหกห้า สี่หนึ่งสี่เจ็ด เป็นจุดพิจารณาในการเข้าซื้อเล่นสั้นนะครับทางนี้เนี่ยคิดเป็นทองไทย หกหมื่นสองพันเก้าร้อยห้าสิบ หกหมื่นสองพันหกร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองช่วงนี้เนี่ยต้องบอกว่าค่าเงินบาทแข็งค่านะครับหลุดระดับ สามสิบเอ็ดบาทเก้าสิบ สตางค์ลงมานะครับก็เลยทำให้ถ้าเป็นการเข้าซื้อทองไทยเนี่ยอาจจะซื้อได้ในระดับราคาที่ค่อนข้างถูกแล้วก็ถ้ากดสปอตอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมาที่แนวรับระดับดังกล่าวด้วยก็น่าจะซื้อทองไทยได้ในระดับราคาที่ไม่ได้แพงมากนักครับอย่างไรก็ตามเมื่อราคาขยับขึ้น สี่พันสองร้อยสี่สิบเอ็ด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เป็นไฮเมื่อวาน สี่พันสองร้อยหกสิบสอง เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เป็นไฮหรือเป็นระดับสูงสุดของทองคำในสัปดาห์นี้ที่ราคาเหวี่ยงขึ้นไปชนแล้วจะถูกขายทำกำไรสลับกลับลงมานะครับถ้าไม่ผ่านอาจจะแบ่งขายเพื่อเป็นการลดความเสี่ยงก่อนทั้งนี้ประเมินเป็นทองไทย หกหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย หกหมื่นสี่พันสี่ร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองนะครับถ้าราคาไม่ผ่านเนี่ยก็อาจจะทยอยแบ่งขายเพื่อเป็นการลดความเสี่ยงครับแต่ถ้าราคา breakout หรือผ่านระดับดังกล่าวขึ้นไปได้ต้านถัดไปเนี่ยก็มองประมาณ สี่พันสามร้อยแปด เหรียญแล้วก็ถ้า breakout หรือรับปัจจัยบวกจริงๆมากๆเลยนะครับจากผลการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐก็มีลุ้นจะขึ้นไปแตะระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์หรือ all time high เดิมที่ระดับ สี่พันสามร้อยแปดสิบเอ็ด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยเวลาทองคำขยับหรือปรับตัวขึ้นเข้าใกล้กับระดับ all time high สี่พันสามร้อยแปดสิบเอ็ด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับอาจยังคงต้องระมัดระวังแรงขายทำกำไรสลับกลับลงมาเพราะว่ารอบที่ผ่านมาเนี่ยทองเหวี่ยงขึ้นไปที่ สี่พันสามร้อยแปดสิบเอ็ด ก็มีแรงขายกดราคาทองคำลงมาถึง สาม พันแปดร้อยแปดสิบหก เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ ดังนั้นเนี่ยการที่ทองคำค่อยๆขยับและปรับตัวขึ้นใกล้กับ all time high ก็จะมีแรงขายทำกำไรที่สลับกลับลงมาเพิ่มมากขึ้น ถ้าไม่ได้มีปัจจัยพื้นฐานบวกมากพอนะครับ อย่างไรก็ตามในระยะสั้นเนี่ยนักลงทุนยังอาศัยข้อมูลตัวเลขเศรษฐกิจ เพื่อใช้เป็นปัจจัยชี้นำการลงทุนหรือจับจังหวะการซื้อขายในการลงทุนได้นะครับ ประกอบกับนักลงทุนในฝั่งตลาด ที เฟก อาจจะต้องวางแผนการลงทุนอย่างรอบคอบนะครับ เพราะว่าวันศุกร์นี้ตลาด ที เฟก จะปิดทำการเนื่องในวันพ่อแห่งชาตินะครับ ก็อาจจะทำให้ปริมาณการซื้อขายเนี่ยค่อนข้างเบาบาง แล้วก็วันพุธหน้าตลาด ที เฟก ก็จะปิดทำการเนื่องในวันรัฐธรรมนูญด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็อาจจะทำให้ภาพของการซื้อขายในตลาด ที เฟก เนี่ยมีวันหยุดในช่วงปลายสัปดาห์นี้แล้วก็กลางสัปดาห์หน้าค่อนข้างมากครับ ในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจนะครับ วันพฤหัสบดีนี้ในฝั่งยุโรปเนี่ยจะเป็นการเปิดเผยยอดค้าปลีกประจำเดือนตุลาคม ในฝั่งสหรัฐจะเป็นการเปิดเผยดัชนีการเลิกจ้างของนายจ้างนะครับ แล้วก็จำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานประจำสัปดาห์ ดังนั้นเนี่ยถ้าตัวเลขตลาดแรงงานออกมาย่ำแย่สอดคล้องกับการจ้างงานภาคเอกชนนะครับ เรามองว่าน่าจะเป็นปัจจัยที่บวก และก็ดันให้ตัวราคาทองคำขยับหรือปรับตัวขึ้นได้ต่อในช่วงสั้น ขณะที่วันศุกร์จะเป็นการเปิดเผยดัชนีราคาการใช้จ่ายด้านการบริโภคส่วนบุคคล หรือ Core พี ซี อี นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นมาตรวัดเงินเฟ้อที่เจ้าหน้าที่เฟดให้ความสำคัญในการใช้พิจารณาการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายในการประชุมสัปดาห์หน้านะครับ ซึ่งตัวเลขชุดดังกล่าวเนี่ยถือว่าเป็นตัวเลขชุดสุดท้ายแล้วนะครับ ที่จะมีการรายงานออกมาก่อนการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐ แล้วก็วันศุกร์เนี่ยยังมีการเปิดเผยดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคจากมหาลัยมิชิแกนด้วย ก็อาจจะใช้ชุดตัวเลขดังกล่าวเนี่ยจับจังหวะในการลงทุนนะครับ สำหรับนักลงทุนนะครับที่ถ้าต้องการเทรดทองคำออนไลน์กับทาง วาย แอล จี Bullion International นะครับ ก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอเพื่อดูราคาซื้อขายแบบเรียลไทม์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้นะครับ ก็ต้องบอกว่าราคาซื้อราคาขายของ วาย แอล จี Bullion Inter เนี่ยเป็นราคาที่ดีมากๆเลยนะครับ ถ้าใครสนใจลงทุนทองคำกับ วาย แอล จี ก็ติดต่อเข้ามาได้ครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
เพื่อไม่ให้พลาดทุกข้อมูลและข่าวสารด้านการลงทุน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ทุกช่องทางของ Money Chat นะคะ